เมื่อวานหรือยังไงทำบัตรหล่นหายไว้ นะครับให้มารับด้วย ลูกนี้ฟาว มานี่ลูกมานี่อายุมารับรับทองคำที่นี่ มาฝั่งนี้มารับทองคำที่นี่ <laughs> ของใคร บัตรของใคร ของเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน ยังไม่มาเราอยู่ที่ไหนกัน ฮะ ผมเพิ่งมาไอ้เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปหน่อย ไอ้ตอน สมสมใจสมใจไอ้ สมใจ สายันสายัน สายัน ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวมอบมอบบัตรของพี่เขาให้น้องไปเดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนิดหนึ่งว่าเรามอบไปแล้ว นะ อ่า รู้จักนะเป็นเพื่อนนะอ่าโอเค เออ โอเคเราถ่ายรูปเป็นหลักฐานว่าเราได้มอบให้คนนี้ไปแล้ว เพราะว่าที่ผมเดี๋ยวหาย นะครับ โอเคดูแลด้วยนะครับดูแลนักกีฬาด้วยนะครับ ไหวไหมลูกเรามีเจ้าหน้าที่กู้ กู้ภัยกู้ชีพนะครับหมอพยาบาล อยู่ข้างสนามเรียบร้อย โอ้ โอเคนะครับ เรา save save นักฟุตบอลนะครับ save นักกีฬานะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาทดให้นะครับเราหยุดเวลาไว้ไม่ใช่ทดนะครับเราหยุดเวลาไว้นะครับ ช่วงที่มีการบาดเจ็บนะครับ ให้เล่นต่อนะครับกรรมการให้เล่นต่อ เวลาก็ไหลไปเรื่อย หนึ่งสกอร์ตามหลังอยู่หนึ่งศูนย์นี่เทศบาลเมืองชุมพร อ่า ลูกนี้ตวัดมาหน้าประตูลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โหสี่สิบสี่นะครับแต่ผู้รักษาประตูยังไม่หลับนะครับยังไม่หลับเมื่อคืนนอนหัวค่ำโอ้ผู้รักษาประตูของเขาถล่ม ยังเก็บบอลไว้ได้ ลูกออก เทศบาลได้เล่นลูก คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมแข่งขันคู่ต่อไป ฉลามน้อย พบกับโรงเรียนบ้านดอนเขี้ยม นะครับคู่ต่อไปฉลามน้อยกับบ้านดอนเขี้ยมนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ ฉลามน้อยบ้านดอนเขี้ยม มาไกลนะครับแต่ละทีมนี่มาจากหลังสวนมาจากสวี
ไม่ตรงเออ
นะครับ เราเราเราเปิดแบบโอเพ่น อายุไม่เกิน สิบสองปี